มาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ วันนี้ค่ะ คุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกรัฐบาลแถลงแล้วก็แจ้งไว้ชัดผ่านรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้า เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์ เป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์หลังเคารพธงชาติ 8 นาฬิกาทาง NBT กดหมายเลข 2 ครับ และทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยรับฟังได้ทั่วประเทศไทยครับท่านผู้ชมสามารถฟังย้อนหลังได้ด้วยนะครับ เพียงคีย์คำว่าเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าเข้าไป ก็จะเห็นรายละเอียดของรายการในทุกสัปดาห์ครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาจัดรายการอยู่ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับรัฐมนตรีนั้นก็ได้ไปมอบนโยบายกองทุน SML หลายท่านคงจะรู้นะครับ เล็กกลางใหญ่ ชุมชนคิดชุมชนได้ทำและก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลสนับสนุนครับ นายกรัฐมนตรีบอกว่าจุดเริ่มต้นมาจากรัฐบาลในสมัยเมื่อปี 2544 ครับก็คือรัฐบาลของไทยรักไทยครับแล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 24 แล้วท่านนายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้เดินทางไปเปิดงานนี้นะครับโดยเป็นประธานโครงการที่มีชื่อว่าส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนครับภายใต้การสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคงครับ โดยรายละเอียดดังกล่าวนี้โครงการดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับจะครอบคลุมกองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศในขนาดเล็กกลางใหญ่หรือที่เรียกกันว่า SML ครับโดยมีหมู่บ้านทั้งหมดกว่า 79,610 แห่งครับเพื่อการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนครับ นายกรัฐมนตรี ได้พูดคุยกับสมาชิกกองทุนนะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับลองฟังท่านนายกรัฐมนตรีดูครับ
การที่เราจะให้โอกาสพี่น้องประชาชนเนี่ย เราจะให้โอกาสอย่างไรในเมื่อประเทศไทยเรามีอยู่หลายจังหวัดมีอยู่หลายชุมชนมีหลายหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นเองค่ะการที่พี่น้องประชาชนในที่ต่างๆ ต้องรู้ปัญหาของตัวเองดีที่สุด รัฐบาลเป็นเพียงผู้สนับสนุนเท่านั้นค่ะ และถ้าพี่น้องประชาชนในแต่ละชุมชนได้มีโอกาสในการร่วมกันตัดสินใจร่วมกันทำประชาคมว่าสิ่งใดสำคัญที่สุดสำหรับชุมชนของตัวเองนั่นแหละค่ะคือทางออกทางแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดนั่นคือสิ่งที่เราทุกคนอยากเห็นแบบนั้นค่ะคือเห็นพี่น้องประชาชนมารวมตัวกันแล้วก็ช่วยกันคิดค่ะว่าอะไรจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชนของตัวเองนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลพร้อมที่จะสนับสนุนให้ชุมชนทุกชุมชนเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันค่ะ
และนั่นก็คือเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีในเรื่องของกองทุน SML ครับสมัยก่อนเนี่ยรัฐบาลจะคิดเช่นเอาโต๊ะไปเอาเครื่องออกกำลังกายไปเอาม้าหินไปเอาอุปกรณ์ทางการแพทย์ไปคือไม่ถามเลยนะครับว่าแต่ละชุมชนนั้นอยากได้หรือไม่ SML เนี่ยนะครับเป็นการวางแผนอย่างเป็นระบบเพื่อให้ประชาชนได้คิดเองครับบางหมู่บ้านเขาอาจจะไม่ต้องการโต๊ะม้าหินนะครับบางหมู่บ้านเขาอาจจะไม่ต้องการยาสามัญแล้วเขามีเยอะแล้วเขาอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งที่หมู่บ้านเขาต้องการเช่นอาจจะทำโรงเรียนสอนหรือว่าดูแลเด็กเล็กอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวของกองทุน SML ที่น่าสนใจเอาเรื่องเลยทีเดียวครับ ไปดูเรื่องของรองจิ๊บครับศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีสกู๊ปน่าสนใจมาฝากท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนคะดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ช่วงนี้หลายคนคงได้ยินข่าวลือว่ารัฐบาลจะทำให้เราใช้ไฟแพงไปอีก25ปีจริงหรือไม่วันนี้จะขอมาอธิบายให้ชัดๆแบบเข้าใจกันง่ายๆค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะว่าตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาค่าไฟมีแต่ลดลงค่ะปีที่แล้วค่าไฟถูกตรึงไว้ที่หน่วยละ 4.18 บาททั้งปี ในปีนี้ค่ะ 2568 4 เดือนที่ผ่านมาค่าไฟลดลงมาเหลือ 4.15 บาทใครไม่เชื่อลองเอาบิลค่าไฟของปีที่แล้วมาเทียบกับปีนี้ดูนะคะอย่างของบ้านดิฉันเนี่ยเดือนมีนาคมที่ผ่านมาลดลงจาก 3,500 บาทเหลือ 1,900 บาทลองไปเช็คกันที่บ้านทุกๆคนกันดูค่ะ และในเดือนพฤษภาคมหรือว่าเดือนหน้านะคะจนถึงสิงหาคมค่าไฟจะลดลงอีกเหลือ 3.99 บาทต่อหน่วยค่ะ ถามต่อค่ะว่าแล้วการเซ็นสัญญาพลังงานหมุนเวียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำให้ค่าไฟขึ้นหรือไม่คำตอบก็คือไม่จริงเลยค่ะเพราะว่าโครงการเซ็นสัญญาพลังงานหมุนเวียนนี้นะคะเริ่มมาตั้งแต่ปี 2565 ค่ะ 3 ปีก่อนค่ะซึ่งเป็นรัฐบาลชุดก่อนหน้านี้ไม่ใช่เพิ่งมาเซ็นกันวันสองวันนี้ค่ะ และทั้งโครงการก็มี 83 โครงการที่กฟผ.เกี่ยวข้องเซ็นกันไปแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้ 67 โครงการเพิ่งเซ็นเมื่อวันที่ 18 เมษายนแค่ 3 โครงการซึ่งเป็นเรื่องของพลังงานแดดนะคะและที่ยังไม่เซ็นเหลืออีก 13 โครงการเป็นเรื่องของพลังงานลมค่ะมีกำหนดเซ็นในปี 2569 หรือว่าปีหน้านะคะและตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ แต่ในส่วนที่เซ็นไปแล้วนะคะหากพบว่ามีปัญหาภายหลังก็ไม่ต้องรอ 25 ปีเลยค่ะเพราะว่าเราสามารถยกเลิกสัญญาได้ทันทีหากพบว่ามีความผิดปกติในเรื่องของการประมูลการเสนอเรื่องใดๆที่มีปัญหาหรือว่าผิดขั้นตอนรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้เพิกเฉยค่ะเราก็เร่งตรวจสอบทุกสัญญาเร่งใส่เงื่อนไขให้สามารถยกเลิกได้ทันทีหากมีอะไร ไม่ชอบมาพากลนะคะและเราก็กำลังเดินหน้าแก้ไขกฎหมายที่ล้าสมัยค่ะเพื่อให้การบริหารพลังงานเป็นไปอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้และไม่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนค่ะ รัฐบาลขอยืนยันให้พี่น้องประชาชนทุกคนมั่นใจนะคะว่าเราจะทำทุกอย่างด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมและคิดถึงประโยชน์ของคนไทยเป็นหลักค่ะเพราะว่าพลังงานเป็นเรื่องของคนไทยทุกคนและค่าไฟต้องเป็นธรรมกับทุกครัวเรือนค่ะ
ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของเงินเยียวยาภาคใต้ครับคณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในฤดูฝนปี 2567 ครับพูดง่ายๆก็คืองบค้างจ่ายนะครับที่น้ำท่วมในภาคใต้เนี่ยหลายท่านก็บอกโอ้ยเมื่อไหร่จะได้ท่านนายกรัฐมนตรีเอาเข้าครม.เรียบร้อยอนุมัติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่เคยได้รับแล้วแล้วก็ถูกตรวจสอบสิทธิ์อาจจะติดขัดโน่นนี่นั่นตอนนี้หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับและหวังว่าปีนี้น้ำคงจะไม่มามากเหมือนปีที่แล้วอีกต่อไปนะครับมาถึงช่วงท้ายครับสัปดาห์หน้านี้วันจันทร์นี้พรุ่งนี้นะครับผมเดินทางไปที่นครพนมแล้วล่ะนะครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจร เป็นการประชุมประจำปีนี้ครั้งที่2ครับนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีไปประชุมที่จังหวัดนครพนมครับนครพนมนี่น่าสนใจนะครับอยู่ติดกับแม่น้ำโขงข้ามไปก็เป็นประเทศลาวที่ท่าแขกไหลลงมาก็เจอมุกดาหารข้ามไปก็สุวรรณเขตสุวรรณเขตวิ่งตรงไปนะครับก็จะเจอด่านชายแดนลาวเวียดนามเส้นกึ่งกลางของประเทศเวียดนามเลยครับถ้าข้ามภูเขาไปผมขับรถไปหลายครั้งนะครับก็จะไปเจอเมืองดานังถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปฮานอยเลี้ยวขวาลงมาก็เจอเวฮอยอานหรือว่าโฮจิมินห์ซิตี้หรือไส้ง่อนในสมัยก่อนครับนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานในการประชุมในวันอังคารครับแต่ว่าท่านจะเดินทางไปตั้งแต่วันจันทร์ส่วนผมก็จะเดินทางไปในวันนี้แหละครับแล้วก็จะลงพื้นที่หลายจุดเพื่อนำเป็นข้อมูลให้กับท่านรัฐมนตรีที่ได้ลงพื้นที่ในการติดตามความคืบหน้าของจังหวัดต่างๆในภาคอีสานนะครับ เวลาเดินทางมาเร็วครับวันนี้อยู่ที่กรุงพนมเปญนะครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับไทยแลนด์สู้ๆครับเราต้องนำพาประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าแล้วก็แข่งขันกับทั่วโลกให้ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ